สวัสดีครับผมพบกับ The On TV แล้วก็กระผมนะดรเบียร์เช่นเคยวันนี้เราก็อยู่ในเกม Trove นะสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปเกี่ยวกับ patch ใหม่หลังจากคราวที่แล้วทำ patch ใหม่ใช่ไหมฮะแล้วหลังจาก patch ใหม่ผมก็ทำคลิป จะเรียกว่า vlog หรือ vlog ว่าแบบ ออกแนวแบบมาม่าเผ็ดอะไรแบบนี้ก็เพิ่งลงไปเมื่อตะกี้นี้แต่คลิปเริ่มต้นชีวิตใหม่ผมยังไม่ได้ทำนะก็ความขี้เกียจล้วนๆนะ สำหรับคลิปนี้คือคลิปอะไรนะหลังจากที่ patch ใหม่มามัน patch มันประมาณว่าชื่อว่า Fake Blood Blood Bat The Relentles อะไรเนี่ยนะฮะ เป็นCannonball อะไรวะ <laughs> ตัว Cannonball ขนมเหรอ เป็นมังกรใหม่นะมังกรใหม่คลิปนี้คลิปทำมังกร บางทีเสียงของผมอาจจะแปลกๆไปเนี่ยแล้วก็ถ้าใครได้ดูคลิปมาม่าไม่เผ็ดของผมนั้นก็จะพบว่าผมซื้อหูฟังใหม่มาซึ่งอันเก่ามันพัง นะมันรับเสียงได้แต่ว่า มันส่งเสียง ซ้ายกับขวาไม่ได้นะฮะไอส่งเสียงข้างขวาไม่ได้นะส่งได้แต่ข้างซ้ายผมก็เลยจัดการ อุปกรณ์ในการ craft มีอะไรนะก็คือ Flakbeard the Relentles นะฮะ แล้วก็ Flux 25,000 Flux Gem 12,000 Gem 2,000 EA Golden Sea Shell นะก็คือเปลือกหอยนะฮะ 2,500 อันนะฮะถ้าถามว่า หายังไงก็ไปหาตาม map Treasure นะฮะ แล้วก็ Pirate Dragon Egg Fragment นะถ้าถามแล้วมันถ้าผมไม่ตอบอะไรเนี่ยก็จะมีคนถามว่าหามาจากไหนครับก็เนี่ยเข้าประตู map ไอ้ดาวเน็ต World นะฮะ map หาอะไรก็ได้ Uber ไหนก็ได้ที่คุณเข้าได้สูงสุดอะถ้า Uber ได้9ก็จะได้มังกรเวลาฆ่าจะได้ fragment ตัวละ5อันนะฮะ โดยที่ fragment เนี่ยเวลาจะค้ามังกรมันต้องการจะใช้50อัน นะฮะ ก็ เวลาหามันจะไม่เหมือนกับการหามังกร เทเลเซียนอะไรเนี่ยนะฮะมังกรใต้น้ำอ่ะมันจะไม่เหมือนกันมังกรใต้น้ำก็จะหาที่ Deep Sea ในสัญลักษณ์ map Treasure ที่มันไม่มีอะไรเลยนะ map ทะเลอย่างนี้ นะส่วนมังกรที่เราจะตามหาให้เราหาตาม map ที่มีรูปพวงมาลัยเรือหรือคือ Treasure นั่นเอง ก็ถ้าเธอไม่ชัวร์ก็ไม่มั่นใจนะฮะ ผมแนะนำให้หาที่ดาวเวิลด์นะฮะดาวเวิลด์จะ เพราะว่าผมไป Uber Adventure World อ่ะ ผมอ่านที่ patch แต่มันบอกว่ามีใช่ไหมฮะแต่เวลา แต่เวลาผมไปหาจริงๆอ่ะใน Uber Adventure World มันไม่มีสักตัวนะฮะ ผมไม่ได้เจอถ้าถามว่ามังกรจะอยู่ตรงไหนมันจะอยู่บนเกาะอย่างนี้นะผมถ้าใครหาไม่เป็น นะฮะก็คือง่ายๆนะมาที่แมปแบบนี้นะฮะมีรูปพวงมาลัยเรือ นะแล้วก็ วิ่งหาตามเกาะนะคุณก็จะเจอมังกรถ้าใครใช้ mod ประเภท ใช้ mod เรดาร์นะฮะไหนวะ mod ที่ผมใช้นะเป็น mod Mini Boss Radar นะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนจะเป็นสีขาวนะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะบอสไหน ก็เป็นสีขาวหมดยกเว้นมังกรนะมังกรทุกตัวจะมีออร่าสีทองขึ้นมานะผม ก็มันแสดงว่ามีมังกรอยู่ในนั้นนะฮะที่นั่นนะอะไรประมาณนี้มังกรก็คือมังกรเพลกัปตันส่วนถามว่าไอ้เปลือกหอย หามาจากไหนอ่ะมันก็จะอยู่ในหมวด นี่ฮะGolden Seashell นะฮะหอยทะเลนั่นเอง นะฮะ ก็ถ้าใครหาไม่เป็นนะก็ให้ตามกลุ่มโดยการ slash join dragon นะฮะสมมุติว่าผมจอย ช่อง dragon นี้เนี่ยเป็นช่องที่5นะฮะ ก็เมื่อคุณสมมุติจอยแล้วมันอยู่ในช่องที่5หรือช่องที่2ใช่ไหมฮะก็ให้พิมพ์ slash 5นะฮะเมื่อคุณเจอมังกรก็พิมพ์ dragon uber 8 uber 9ที่คุณอยู่แหละฮะแต่ผมแนะนำว่าไม่ควรจะบอกในนี้นะเพราะว่าคนพอพิมพ์ปุ๊บมันจะบอกให้อินไว้มาเป็นแถบนะฮะบางคน power rank ก็ไม่ถึงนะฮะมันทำให้เราหัวเสียนะผมแนะนำให้บอกแค่เฉพาะในแมปนี้นะฮะ ก็สมมุติว่าคุณเจอปุ๊บก็ให้พิมพ์ slash 2แล้วบอกว่า dragon here นะ อะไรประมาณนี้นะแต่เรื่องจอย channel 5เนี่ยผมแนะนำให้เวลาใครเจอมังกรให้บอกให้เขาอินไว้เราไปนะไม่ควรเราไม่ควรจะบอกเขาในช่องนี้เพราะว่าเราอินไว้ไม่ทัน นะฮะ ไม่ใช่แล้วแบบสมมติผมพิมพ์ไปปุ๊บมันจะมาเป็นแถวอะคิดสภาพไหมแล้วเราอินไว้เขาไม่ทันอะไรประมาณนี้บางทีมันถึงขั้น map เต็มนะฮะ เฮ้ยโอ้โห อินไว้มีแต่ผมไม่อินไว้นะฮะปล่อยมันไปนะ ผมก็จะพิมพ์บอกเป็นการแสดงมารยาทเล็กน้อยนะฮะ นี่ไงขนาดเนี่ยให้พิมพ์ในช่องใน map นะเราไม่ควรพิมพ์ใน channel มังกรนะแต่ถ้าใครขยันอินไว้ก็จะพิมพ์ใน channel มังกรก็ได้นะฮะ invite to join me นะ โอ้โหเฮ้ยขนาดนี้มันยังเยอะเลยเนี่ย มังกร เฮ้ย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 มันเยอะไปป่ะพอแล้วแค่นี้แหละ เมื่อฆ่าได้เนี่ยมันก็จะ drop fragment มาเลยให้เรา5อัน แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า Uber 5นะฮะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า Uber 5มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันอันนี้ต้องลองเองนะถ้าเป็น Uber 8อาจจะได้ fragment สัก4อันนะเนี่ย fragment มันก็จะเป็นอย่างนี้ Pirate Dragon Egg Fragment นะฮะเป็นชิ้นส่วนในการ craft มังกร ขนมปังที่ว่านะอะไรประมาณนี้ ส่วน ADFC ก็อย่างที่ผมบอกก็ไปดูคลิปเก่าๆผมอะมันจะอยู่บริเวณใต้น้ำใน map แบบนี้ถ้าเป็น map รูปพวงมาลัยเรือก็ให้พยายามมองบนเกาะไว้นะมันจะมีมังกรอยู่บนเกาะไม่มีทางที่มังกรจะไปอยู่ใต้น้ำได้ยกเว้นถ้ามีคนล่อมันลงไปใต้น้ำอ่ะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะก็มาเข้าสู่การ craft ถ้าเกิดฟังผมไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมเปลี่ยนหูฟังใหม่แล้วผมไม่คุ้นชินมากนะเพราะว่ามันครอบหูหมดเลยผมพูดแล้วมันเหมือนแบบ อื้ออึงอ่ะแบบมันไม่ดังอ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปรีวิวของพวกมาม่าอะไรแบบนี้ก็บอกได้เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็น รีวิวอะไรดีไม่รู้นะ <laughs> เพราะช่วงนี้เริ่มไม่ว่างแล้วนะฮะ Trove เริ่มไม่มีเวลาฟาร์ม นะฮะ patron ก็ไม่ได้ ซื้อเลย patron ราคาเท่าไหร่วะ น่าจะไม่มีตังค์นะ โอ้โห 500,000ไอสัตว์เยอะไปไหน แล้วเราก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์ประการครับ ส่วน Dragon Con อ่ะทุกอย่างที่เกี่ยวกับมังกรแบบนี้เนี่ยมาขอผมผมไม่ให้เพราะยังไงผมก็ให้คุณไม่ได้ นะคุณต้องหาด้วยตัวเองอ่ะ Dragon Con ถามว่าหาจากไหนให้เยอะนะ ก็เคล็ดลับของผมก็ง่ายๆนะก็คือเล่นทุกวันนะพยายามเล่นทุกวันให้มันได้โบนัสอย่างน้อยนะสำหรับอย่างน้อยที่ผมเล่นนะแต่ถ้าแนะนำให้ดีที่สุดก็คือพยายามเล่นชั่วโมงละครั้งเล่น อย่างเช่นสมมุติว่า ให้แบบเป็นนาฬิกาสมองตัวเองเลยว่า เวลานี้นะ แบบสมมุติว่าเปลี่ยนชั่วโมงเมื่อไหร่ก็ให้เข้า Trove มาทำ challenge นะฮะมันจะดีกว่าที่จะ มันจะได้เยอะไงจะบอกไงดีวะ คือมันจะเป็นเหมือนกับการฟาร์มในตัวฮะให้เราแบบตั้งนาฬิกาปลุกในตัวเองก็ได้หรือตั้ง ดูพยายามดูเวลาไว้ไงเวลาเราเล่นคอมเงี้ยคือไม่เราไม่จำเป็นต้องมาฟาร์ม Trove ตลอดก็ได้ฮะในการที่หา Dragon Con นะแค่ให้เราแบบจับเวลาไง จับเวลาตัวเองแบบสมมุติว่า ตอนนี้มันเป็นเวลา บ่ายโมงใช่ไหมบ่ายโมงก็ให้รีบเข้ามานะให้ทำ challenge นะบ่ายโมงตรงนะ พอสักพักหนึ่งก็อาจจะพับ ปิดเกมไปดูหนัง แล้วก็อาจจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่โทรศัพท์อะไรประมาณนี้แบบประมาณว่าตอนนี้บ่ายฮะบ่ายโมงเราเคลียร์ challenge เสร็จ challenge จะมาอีกทีในบ่ายสองเราก็ตั้งไว้เลยฮะบ่ายสองพอบ่ายสองปุ๊บเราก็ให้รีบเข้ามาเคลียร์ challenge นะเคลียร์เสร็จก็ไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ ปิดเกมไปทำอะไรอย่างอื่นต่อ หรือจะ ถ้าเป็นสมัยพี่นาตะนี่ก็จะมานั่งยืนฟาร์มแล้วพับจอไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่มาไง ก็ แล้วก็ พอบ่ายสามปุ๊บก็มาใหม่เนี่ยก็คือ เตรียมเวลาให้ตัวเองอ่ะให้เข้ามาเล่นให้ประมาณว่าได้ challenge ให้ได้มากที่สุดฮะเราไม่ถ้าหา Dragon Con เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาฟาร์มเรื่อยๆนะฮะแนะนำอันนี้คือข้อแนะนำนะมันทำให้เราเสียเวลาไงแบบเราอาจจะแวะไปทำ อย่างเช่นผมนะทำ เขียนงานอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ผมก็จะ มา challenge ชั่วโมงหนึ่งมา challenge เสร็จก็ พับจอไปอะไรประมาณนี้หรือบางทีเวลาผมหาจริงๆนะฮะตั้งนาฬิกาปลุกเลยฮะตอนเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนมาเล่นนะหลับ หลับชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็ตื่นมา challenge ตอนตีหนึ่งนะแล้วก็หลับต่อพอตีสองปุ๊บตื่นมา challenge อีกแล้วก็หลับต่อ จนยันเช้านะ <laughs> เป็นการเล่นที่โหหรือโหดนะฮะก็ เลิกบ่นได้แล้ว Dragon Con ที่ใช้ในการ craft 300 อันนะยกเว้น Primordial กับพวก soul ต่างๆจะใช้ประมาณ400 Dragon Con นะ ปลั๊กก็อย่างที่ผมบอก 25,000 gem 12,000 ปลั๊กเอ้ย2,000 gem นะ Golden Sea Shell นะก็200เอ้ย2,500นะฮะแล้วถามว่าจะต้องมาตีไอ้กล่องนี้ไหมก็ไม่ต้องนะก็สามารถเคลียร์ดันตามน้ำได้เลยนะพวกดันที่อยู่ใน map Treasure dungeon แบบเนี้ยก็จะได้เหมือนกันนะเปลือกหอย นะก็ ถ้าเป็นดาวเวิลก็เราจะได้ทั้งกล่อง Water Gem กับกล่อง Golden Sea Shell นะฮะส่วน ถ้าเป็น map ธรรมดามันก็ได้ gem เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ gem เจาะจงไงถ้าเป็นแบบ Adventure World นะก็ได้เหมือนกันนะ Adventure World ที่ว่าเป็น map อะไรนะลืมชื่อแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ map Treasure นะฮะ มันก็ได้เหมือนกันนะ Golden Sea นะ แล้ว Pirate Dragon นะอย่างที่ผมวิธีการหา Pirate Dragon Egg Fragment ก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะเพราะผมเพิ่งไปหาเมื่อตะกี้นี้ มังกรตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันควรจะอ่านยังไงดีก็ พิมพ์วิธีการอ่านภาษาไทยมาให้ผมด้วยแล้วกันผมอ่านไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะแต่ที่รู้มันเป็นมังกรเกี่ยวกับขนมปังอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดถูกยังไง หรือเป็นมังกรหนวดวะ มังกรป้อมปืนนะ ก็ แฟลกแฟงเฟกแฟงเนี่ยรู้สึกจะคุ้นๆมากใน Red Alert นะแบบไอเป็นรถป้อมปืนต่อต้านอากาศยานอ่ะ ส่วนไอ้แบบนี้มันอาจจะเป็นขนมปังหรือไม่ก็หนวดอันนี้ไม่รู้แต่มังกรตัวนี้มันเกี่ยวกับโจรสลัดนะฮะก็บ่นมากไปหน่อยก็เริ่ม craft เลยดีกว่านะ มังกรเราเมื่อเรายังไม่ได้รู้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ที่รู้คือใครขอเราก็ให้เขาไม่ได้เพราะว่ามัน cannot be taken นะ เป็นตัวหนังสือสีส้มสีเหลืองๆให้เราเลยออกส้มๆหน่อย นะก็กดเลินนะ ส่วน fragment ที่เหลือเนี่ยสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง เราก็สามารถเอามาย่อยเอา flux ก็ได้นะ fragment ละประมาณ500 flux นะฮะก็เป็นการปั๊ม flux ได้เหมือนกันนะ ใครอยากจะได้ Shadow Item ก็บอกผมก็ได้นะแต่ให้บอกในเกมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะถลุงไปหมดแหละ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เอาไหนว่า fragment นี่ฮะ fragment ก็เฉลี่ยแล้ว อันละประมาณ เนี่ยอันละประมาณ500 flux นะฮะ ก็ถลุงไปเลยนะฮะจะได้รวยๆ มังกรเป็นยังไงนะเราก็จะเลื่อนดูนะมังกรแม่งนับวันแม่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ Magic Find ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ไหนวะ อ๋อนี่อยู่นี่ ถามว่า Magic Find ที่ผมจะมีได้ตอนนี้มากที่สุดคือเท่าไหร่นะฮะ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งMagic Find ที่เราจะสามารถมีได้นะตอนนี้ก็คือ ขออภัย 14,014 Magic Find นะที่จะมีสูงสุดได้นะตอนนี้ก็คือวันที่ 19 จะ 20 มกรานะคือตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่ม 56 นาทีนะ จะเที่ยงคืนแล้วนะ <laughs> ก็ณเวลาเนี่ยวันที่พฤหัสบดีที่ 19 มกราคมนะฮะ พ.ศ. 2560 นะฮะก็คือ Magic Find ที่จะมีบ้างได้สูงสุดนะตอนนี้ก็คือ 1,414 นะฮะ มีมากกว่านี้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันบอกได้แค่นี้ <laughs> ก็มังกรเป็นยังไง อ้าวลืม สงสัยไปกดใช้กันยอนจานะ เป็นมังกรแบบนี้นะมังกร โจรสลัดนี่แหละมังกรของไพเรตกัปตันนี่แหละ เอฟเฟกต์ของมันน่าเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์การทำลายล้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ hub แล้วกัน ไม่ได้ไป hub มานานเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูหลังจาก patch นี้มันอัพแล้วอยากรู้เหมือนกันว่า hub มันเป็นยังไง อ๋อเป็น snow เหมือนเดิมนะ map หิมะเหมือนเดิม เวลายิงอัตราการยิง ยิงค้างก็เป็นการเล็งนะมันจะไม่ใช่อัตโนมัติเหมือนมังกรธาตุไฟกับมังกร เอเลโก้นะฮะอัตราการทำลายล้างก็เหมือนมังกรทั่วไปนะฮะ แล้วผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะโดยการถ่ายรูปนะฮะ ต้องมุมไม่สวยหน่อย เพราะผมเป็นคนที่ขี้เกียจตัดต่อทำปกคลิปมากนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> ก็ ตืดตืดตืดนี่เล็งเล็งเล็ง เล็งมุมไม่สวยสวย แชะนะฮะบ๊ายบายครับผมโชคดีกับมังกรใหม่นะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่ามังกร เอ้ยขามันพิการไป โอ้สองขาเนี่ยมังกรเพลกัปตันนะเหมือนเพลกัปตันนะครับเพลกัปตันก็ขาขาดไปข้างหนึ่งฮะแต่มังกรนี่ ขามันขาดเป็นสองข้างเลยฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะเนี่ย ขาหน้าจะเป็นตะขอนะครับ เหมือนกัปตันฮุกนะฮะ ขาหลังก็จะเป็นแบบเหมือนเพลกัปตันเลยฮะเป็นขาเทียม นะฮะก็ สมฉายาไอ้สมกับสถานที่มันอยู่นะก็คือทะเลนะมังกรหนองโจรสลัด บ๊ายบายครับผม โชคดี